กลับเข้าสู่คอการเมืองนะครับเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติถูกพูดถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่มีบางคนออกมาเสนอให้มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติแต่ว่าเรื่องของคำถามที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติเป็นการเสนอโดยอีกฝั่งหนึ่งทั้งๆ ทที่มีการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ ถ้าดูนะครับเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติที่มีการเสนอนะฮะคุณผู้ชมการเลือกตั้ง เมื่อเพิ่งจะผ่านไปได้สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นมีประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่อนข้างเยอะถ้าดูจากภาพนะครับ คือโดยรวมเนี่ยร้อยละ เจ็ดสิบขึ้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพเลือกตั้งไปเลยนะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับออกไปใช้สิทธิ์กันค่อนข้างเยอะแล้วที่สำคัญนะฮะการ ผลอย่างไม่เป็นทางการก็ออกมาแล้วแต่อยู่ในขั้นตอนที่ทางกกต.ประกาศรับรองผลภายในหกสิบวันแต่ว่านี่เพิ่งจะผ่านมาได้แค่สองสัปดาห์เดี๋ยวขอทีมงานให้ภาพขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับก็จะเห็นนะครับว่า สองเดือน ที่อยู่ในเกณฑ์ที่กกต.ประกาศรับรองนะครับจะ อยู่ในช่วงของการตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดที่เกิดขึ้นทั้งการร้องเรียนนะครับการทุจริตแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบอื่นๆเพราะว่ามีบางพื้นที่ ที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เองทางกกต.ก็ ประกาศออกมาเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งฮะเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติที่มีการเสนอและมีการพูดถึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ว่า ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปพูดคุยกับทาง ว่าที่สสจังหวัดตราดนิดนึงครับ กับคุยไม่แคร์นะครับเมื่อพรรคการเมืองของเขาถูกมอง ว่า เป็นพรรคที่หัวรุนแรงนะครับคำตอบจากว่าที่สสจังหวัดตราดกับกรณีนี้เป็นแบบไหนเดี๋ยวฟังจากปากสสโอครับ
วันที่เราก้าวไปอยู่อนาคตใหม่ ภาพจำของคนทั่วไปคือมองว่าพรรคเนี้ย เป็นปฏิปักษ์กับประเทศ ในมุมมองพี่โอมองยังไงกับคำนี้ฮะ
อืมผมว่าเป็นการรับรู้ของสังคมอ่ะบางทีมัน พอเราเสนออะไรที่มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆมันเป็นเรื่องปกติของสังคมที่เราโยนชุดความคิดใหม่เข้าไปเนี่ยนะฮะบางทีมันก็เราอยู่กับชุดความคิดเดิมๆอยู่กับความรู้สึกเดิมๆออกมานานเนี่ยการทำกระทำแบบนี้หรือการมาพูดถึงเรื่องปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่สังคมไทยไม่ค่อยมีใครกล้าเพื่อจะพูดถึงเรื่องเหล่านี้ในการที่จะปฏิรูปทุนผูกขาดก็ดีเรื่องของกองทัพก็ดีหรือว่าการที่เขาพูดกันถึงเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ดีนะครับผมถือว่าก็เป็นเรื่องที่สังคมอาจจะไม่ได้คุ้นชินเรื่องแบบนี้ แต่ถ้าเราดูจริงๆแล้วมันมันก็หลายเรื่องมันมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องปรับให้มันสอดคล้องกับกับยุคสมัยอะไรต่างๆผมคิดว่า ผมว่าการเวลามันเดินทางไปแล้วอะนะผมว่าผู้คนจะต้องต้องได้ได้ตามแล้วก็ต้องได้เรียนรู้ว่าโลกที่มันหมุนไปนี่มันมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องตามให้ทันนะครับเพราะฉะนั้นประเทศที่มันมันมีการพัฒนาที่มันมีความก้าวหน้าผมว่าเขาเองเขาก็ปลดล็อกปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเพื่อเพื่อให้ประเทศเขาเดินต่อไปได้ผมว่ามันก็เป็นการ ใช้ความกล้าหาญแล้วผมคิดว่านั่นคือชุด ชุดความคิดที่มัน มันน่าที่จะเป็นเรื่องที่ที่ต้องทำอะนะครับไม่งั้นคุณก็คุณก็ไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาของประเทศนี้ได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของทุนผูกขาดก็ดีกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรมทั้งหลายแหล่หลายๆเรื่องนะครับผมคิดว่าหรือว่าเราเสนอในเรื่องของการกระจายอำนาจ มันจะเป็นทำให้เรื่องเรื่อง สังคมมันต้องก้าวเดินต่อไปได้แต่ถ้าคุณทำแบบเดิมอ่ะแต่เราก็อยากเห็นอะไรที่มันดีขึ้นแต่ก็คุณก็ทำแบบเดิมๆเดิมๆมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งที่เราเองเราเป็นนักการเมืองที่เราเข้ามาต้องการเปลี่ยนแปลงเรารู้ว่าอะไรคือปัญหา อะไรที่มันเป็นอุปสรรคของการที่จะไม่ให้ประเทศนี้ไม่ขยับไปได้เนี่ย ผมคิดว่าอนาคตใหม่พรรคอนาคตใหม่มันเป็นคำตอบที่ทำให้รู้สึกว่าเราก็เราอยากมีส่วนร่วมในการที่จะเป็นหนึ่งใน ในเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ
ก็เป็นมุมมองนะครับของว่าที่สสจังหวัดตราดนะครับในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับคุณผู้ชม เกือบทั้งหมดนะฮะย้ำนะครับว่าเกือบทั้งหมดแต่ไม่ทั้งหมดนะฮะเป็นสสจากพรรคพรรคก้าวไกลนะครับทั้งจันทบุรีทั้งระยอง แล้วก็ที่ตราดนะครับแต่ว่ามีบางพื้นที่นะครับที่มีพรรคอื่นแซมอย่างเช่นที่ ชลบุรีนะครับก้าวไกลจากสิบเขตเนี่ยก้าวไกลได้เจ็ดนะครับที่เหลือก็เป็นเพื่อไทยพลังประชาประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติแต่ว่าเรื่องของ อย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชม เรื่องของ รัฐบาลแห่งชาติมีการพูดกันมานะครับวันสองวันแล้วนะครับเดี๋ยวฟังมุมมองจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุรัตน์อนันทนาธรครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพากันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเสกสมครับ
ครับอยู่ๆก็มีการพูดขึ้นมาถึงรัฐบาลแห่งชาติอาจารย์มองยังไงฮะ
<clears throat> คุณเสกสนถ้าจำได้นะครับในการในครั้งที่แล้วที่เราเจอกัน ที่เราคุยกันนะครับผมบอกว่าตอนนี้เนี่ย ในสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันมีคนอยู่สองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งคือคนที่เป็นพวกวิตกจริต
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มคนที่มีจินตนาการสูง นะสถานการณ์มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยมันจะเป็นแบบนี้ตราบใดที่การรับรองสสนะฮะของกกตยังไม่จบ
อืม
นะครับยังไม่รับรองแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะนำเสนอเรื่องของ นายกแล้วก็ประธานรัฐสภาได้เนี่ย
อืม
มันก็จะมีเรื่องนี้ตลอดเวลาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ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 แย่งชิงผลประโยชน์ทางการเมืองกันระหว่าง สองกลุ่ม
ครับ
นะครับส่วนเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยผมมองว่าผมมีประเด็นที่อยากจะหารือเนี่ยไอ้พูดที่พูดคุยเนี่ยอยู่สองสามประเด็น
อืม
ประเด็นที่หนึ่งทำได้ไหม ในประเด็นที่หนึ่งเนี่ย ทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้แต่ก็ยาก
อืม
นะแต่ก็ยากนะครับเพราะว่า ถ้าดูจากผมดูจากเว็บไซต์ของ บี บี ซี นะครับจากคำที่ท่านคุณคุณจเด็ดนะที่เป็นนำเสนอ
อืม ครับ
ที่คนนำเสนอมุมมองนี้ขึ้นมา ก็บอกว่าจริงๆรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยมันไม่ได้กำหนดไว้ในที่รัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ก็ไม่ได้หาไม่ได้หมายความว่าทำไม่ได้
ครับ
นะฮะก็แสดงว่าเขาเองก็คิดว่าทำก็ทำได้นะครับ
อืมอืม
ประการที่สอง ถ้าดูจาก ความจำเป็นที่คุณจเด็ดเนี่ยที่นำเสนอมาเหตุผลนะครับและตรรกะ
ครับ
ในการนำเสนอรัฐบาลแห่งชาติมา แต่คำสัมภาษณ์เนี่ยนะครับถ้าผมจำจำไม่ครบถ้วนนะครับต้องขออนุญาต
อืม
แต่แต่มีมันมีเขาบอกว่าเหตุที่จำเป็นก็คือว่าเป็นการรวมพรรคการเมือง
อืม
ทุกพรรคนะครับที่ที่ได้รับการเลือกตั้งเนี่ยเข้ามาเป็นรัฐบาลด้วยกัน
อืม ครับ
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ย เพื่อที่จะให้เกิดผลประโยชน์ในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของอะไรต่างๆตามเหตุผลที่เขาบอกนะครับแต่เงื่อนไขสำคัญนะถ้าดูจากคำสัมภาษณ์นะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะบอกว่า สาระสำคัญก็คือว่าการรวมกลุ่มกันตรงนี้เนี่ยในของพรรคการเมืองเนี่ย
อืม
นะครับเพื่อที่ จะได้ผลักดันให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยที่นายกไม่จำเป็นต้องมาจาก
อืม
พรรคการเมืองที่อันดับหนึ่งอันดับสอง
ครับ
และนายกขึ้นอยู่กับการยก ความเห็นชอบของสภาก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบคน
อืม
เจตนาชัดเจนครับตรงนี้ก็คือว่าต้องการที่จะให้มีเวที นะสำหรับที่จะดึงเอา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 กลุ่มอำนาจเก่าก็คือรัฐบาลของของคุณประยุทธ์กับคุณประวิตรเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการ การที่เป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกและและใช้อำนาจของสวสองร้อยห้าสิบคนนะเป็นตัวนี้
อืม
ถามว่าเอ่อ มัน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 จำเป็นไหมผมมองว่าไม่จำเป็น
อ่า
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็บอกแล้วว่าการการเลือกเนี่ยมันมาจากเจ็ดร้อยห้าสิบคนในสภาเพราะฉะนั้นการที่เขารวมกลุ่มกัน
ครับ
มากกว่าเกินหนึ่งเนี่ย คุณก็ไปเลือกในนั้นมันก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลเดียวคือว่าพยายามที่จะรักษาอำนาจของตนเองไว้
อืม อืม
และประการที่สองก็คือว่า ในรัฐบาลแห่งชาติมีความพยายามเสนอขึ้นมาหลายครั้งในสังคมไทยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
นะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะอะไรครับเพราะรัฐบาลแห่งชาติเนี่ยมันหมายถึงว่ามีแต่รัฐบาลไม่มีฝ่ายค้านซึ่งอันนี้อันตราย
อืม ครับ
นะถามว่ามีไหมมีฮะรัฐบาลในสมัยของการรัฐประหารเนี่ยคือรัฐบาลแห่งชาติตรงนั้น
อืม
และเป็นกลุ่มคนของกลุ่มฝ่ายบริหารกลุ่มเดียวไม่มีกลุ่มนั้นในการตรวจสอบและเราก็เห็นว่าทุกครั้งที่มีรัฐประหารรัฐบาล
อืม อืม
มันก็จะมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันตามมาตลอด
ครับ
แล้วอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายนะ
อืม
น่ากลัวนะครับน่าน่าเสี่ยง
ครับ ครับ
นะผมเองกลับมองว่าในสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย เลือกตั้งผ่านมาแล้วประมาณสองอาทิตย์กว่ากับสามอาทิตย์
ครับ
นะครับกระบวนการมันอยู่ในระบบอยู่ เรารอให้กระบวนการมันไปตามระบบมันดีกว่าไหมเช่น
อืม อืม
นะฮะกกตเองท่านก็พยายามเร่งในการรับรอง รับรองสสนิดนึงเขาจะได้เดินต่อได้ความสับสนบรรยากาศถึงความความว่างเปล่าตอนนี้เนี่ยมันจะได้เบาๆลงหน่อย
ครับ
นะครับถ้ากกตรีบรับรองนะมีสสพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะดำเนินกิจการทางด้านการเมืองได้ นะครับเขาก็เข้าสภาแล้วก็โหวตประธานรัฐสภาแล้วก็เสนอชื่อ
อืม
นายกนะครับเมื่อมันจบกระบวนการแล้วเนี่ยประเทศชาติจะได้เดินต่อไปได้ แต่ขณะนี้เนี่ยในในช่วงระหว่างของการเขาเรียกว่าการการรอความชัดเจนเนี่ยมันก็จะเกิดประเด็นแบบนี้ตลอดเวลา
ครับ ครับ
เชื่อผมว่าที่ฮะว่าประเด็นที่คุณจะเด็ดจุดประเด็นขึ้นมาเนี่ย นะครับไม่เกินไม่เกินพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จบละ
อืม
นะเพราะว่ามันมันไม่ได้รับการตอบรับจากสังคมวงกว้าง
อืม
นะครับเพราะเขาเห็นว่ามันไม่สำคัญและมันไม่มีความจำเป็น
ครับ
นะแต่เชื่อว่าหลังจากจบประเด็นนี้ไปมันก็จะมีประเด็นอื่นขึ้นมาอีก
อืม
นะเพราะว่ามันมันมันเป็นเรื่องของการแย่งชิงผลประโยชน์ทางการเมืองกัน
ครับ
นะครับผมว่าอันนี้น่าน่า ต้องต้องเฝ้าดูนะครับแต่ยังเชื่อว่าถ้าทางที่ดีนะพยายามให้กลไกทางการเมืองเดินไปตามระบบเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติดีกว่าครับ
ครับ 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 ครับแต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้อยู่ระหว่างเรื่องของกระบวนการกลไกของกกตเนี่ยแต่ว่าอยู่ดีก็มีประเด็นโน้นประเด็นนี้จุดออกมาเนี่ยอาจารย์มองยังมีนัยยะอะไรเป็นพิเศษไหม
คือนัยยะก็คือว่ากลุ่มกลุ่มคนกลุ่มของรัฐบาลเก่านะซึ่งซึ่งรวมคะแนนเลือกตั้งมาแล้วและและไม่ได้คะแนนเท่ากับกลุ่มคะแนนไอ้กลุ่มกลุ่มใหม่เนี่ย
อืม อืม
ก็พยายามที่จะกลัวจะสูญเสียอำนาจ
อืม
และเพราะความกลัวสูญเสียอำนาจก็พยายามที่จะสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาตลอดเวลา
อืม
นะครับในขณะเดียวกันยังมีความเชื่อมั่นว่าองค์คาพยพนะครับทางการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกลุ่มราชการไม่ว่าจะเป็นในตัวของของของกลุ่มประชาชนที่สนับสนุนอยู่กลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มของสวเนี่ย
อืม อืม
ยังยังสนับสนุนกลุ่มอำนาจเก่าเก่าอยู่ดังนั้นก็จะมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นมาตลอด
อืม
นะครับก็ทำให้
อืม
เป็นบรรยากาศทางการเมืองที่ไม่ค่อยดีนะครับและต่างชาติเองก็มองถึงความสับสนนะครับ
อืม
เราเห็นได้ว่าตลาดหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็มีความผันผวนตลอดเนื่องจากความไม่ชัดเจนทางการเมืองครับ
อืมอืมอ่ะเอาละครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณนะครับ
ครับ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 ขอบพระคุณมากครับก็เป็นมุมมองนะครับจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุรัตน์อนันทนาธรนะครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับน่าสนใจนะครับคุณผู้ชม คือเป็นช่วงที่กระบวนการอยู่ระหว่าง การจัดการของกกตนะครับในห้วงหกสิบวันที่ประกาศรับรองผลนะครับแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นนู้นประเด็นนี้ออกมาทั้งทั้งสองฝ่ายนะฮะเราเราไม่ได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ว่า คือคือฝ่ายที่ชนะเนี่ยเราเราจะเห็นว่ามันน้อยนะครับอันนี้เราต้องพูดกันตามความจริงนะฮะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันก็จะมีประเด็นนู้นประเด็นนี้ออกมาแต่น่าสนใจคือเรื่องของอยู่ดีๆเนี่ยมาพูดถึงรัฐบาลแห่งชาตินะครับในมุมมองหลายคนก็ก็ไม่เห็นด้วยนะครับในมุมมองของ อีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมองว่าเออ มันต้องใช้แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ที่ชนะเลือกตั้งก็ก็มองว่าเอ้าก็ในเมื่อเลือกตั้งมาแล้วก็ให้ระบบมันเดินตามไปตามกติกานะครับเพื่อที่จะทำให้มันเกิดประชาธิปไตยอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าคือการออกมาพูดในลักษณะนี้นะครับก็เลยให้มี มีคำถามเกิดขึ้น ในหลายๆส่วนออกมาเหมือนกันนะครับซึ่งนักวิชาเองนักวิชาการเองก็มองอย่างที่ อาจารย์อนุรัตน์มองไปนะครับก็ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของการมองเรื่องนี้นะครับอยู่ดีๆออกมาพูดนะครับแล้วก็แน่นอน <laughs> คนคนที่สนับสนุน ยกตัวอย่างคือไม่ต้องยกตัวอย่างคนที่สนับสนุนทางฝั่งคุณพิธาก็จะมองว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวฟังมุมมองของรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนิดนึงครับเลือกตั้งแล้วเสนอให้มีรัฐบาลแห่งชาติทำไมถึงมีเรื่องนี้สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
กับหลายคนหลายคนมองเหมือนกันครับอาจารย์กับคำว่ารัฐบาลแห่งชาติเพราะว่าเพิ่งจะเลือกตั้งผ่านไปแล้วก็เห็นหน้าตาว่าที่รัฐบาลกันแล้วอาจารย์มองยังไงอะ
ครับ ครับ คือผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการพูดถึงขึ้นมาในบรรยากาศที่มันไม่สอดคล้องเลยนะครับกับการที่จะมีรัฐบาลแห่งชาติ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลแห่งชาตินั้นเนี่ยมันควรจะต้องพูดถึงเมื่อบ้านเมืองมีภาวะวิกฤตนะครับ แล้วก็มีเรื่องของประเด็น
อืม
ในเรื่องความขัดแย้งต่างๆนะฮะเป็นต้นนะครับ
ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้นะครับว่า เรื่องการเลือกตั้งเนี่ยก็เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ สองสาม สัปดาห์
อืม
นะแล้วก็ในการเลือกตั้งก็ไม่ได้มีความขัดแย้งหรือความรุนแรงนะครับและในขณะเดียวกันนะครับก็ไม่ได้มีประเด็นนะครับที่เกิดการไม่ยอมรับในผลของการเลือกตั้งต่างๆนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการพูดเรื่องรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาเนี่ยท่ามกลางการเลือกตั้งที่ประชาชนเองก็ออกมาใช้สิทธิ์อย่างกว้างขวางนะครับถึงร้อยละเจ็ดสิบห้ากว่าๆเนี่ยนะฮะซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องนะฮะหรือสอดคล้องกับบรรยากาศในปัจจุบันเท่าไหร่นักครับ
ครับแต่ว่าถ้าในมุมมองของอีกฝั่งที่ที่เสนอเรื่องนี้ขึ้นมาก็ก็มองว่าไอ้ถ้าถ้าถ้าไม่เป็นแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมันอาจารย์มองมันจะไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับ คือความวุ่นวายเหล่านี้เนี่ยเป็นความวุ่นวายที่ถูกสร้างขึ้นหรือเปล่านะแล้วเป็นความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่เพราะความวุ่นวายที่เกิดตามธรรมชาตินี่เรายังไม่เห็นนะครับในสนามการเลือกตั้งความขัดแย้ง
อืม อืมอืม ครับ
ที่จะนำไปสู่เรื่องการเมืองอย่างมีนัยสำคัญนะครับเรายังไม่เห็นภาพเลยนะแล้วก็การไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนะก็ไม่มีใครออกมาคัดค้านชุมนุมประท้วงหรืออะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดวิกฤตก็อาจจะเป็นวิกฤตที่มันถูกสร้างขึ้นมากกว่านะครับ
ครับครับแต่แต่ดูเหมือนว่าอีกฝั่งหนึ่งพยายามที่จะออกมา มีประเด็นนู้นประเด็นนี้นะอาจารย์อาจารย์มองว่ามันจะเกิดผลดีกับใครยังไงไหมครับ
ครับ ครับ รัฐบาลแห่งชาติก็คงเกิดผลดีกับคนซึ่งไม่ได้สามารถเข้าสู่อำนาจได้ด้วยวิธีปกติผ่านการเลือกตั้ง
อืม
แต่ก็คงจะหาวิธีพิเศษนะครับในการเข้าสู่อำนาจแต่แล้วอย่างที่เรียนนะครับว่าการออกมา
อืม
เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์พูดถึงประเด็นนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็คือความพยายามในการที่จะทำให้สถานการณ์นั้นเนี่ยมันไม่ปกตินะครับแล้วก็มีการเสนอทางเลือก ในเรื่องรัฐบาลแห่งชาติต่างๆเนี่ยขึ้นมามากกว่าครับ
ครับอาจารย์ฮะช่วงนี้ขออนุญาตเอ่ยแล้วกันทางทั้งสองลุงนะครับทั้งพลเอกประยุทธ์ทั้งพลเอกประวิตรดูเหมือนว่าเงียบค่อนข้างผิดปกติซึ่งซึ่งหลายคนก็มองว่า
ครับ ครับ ครับ
อยากให้ทั้งสองคนเนี่ยแสดงแสดงความจริงใจในเรื่องของการยอมรับในผลการเลือกตั้งซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีมีคนบอกว่าก็ก็บอกไปแล้วแต่บอกในภาพรวมอันนี้อาจารย์มองยังไงฮะ
ครับ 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 คือประเด็นในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นของทั้งสองท่านเนี่ยผมว่าก็เป็นสิทธิ์ของสองท่านแหละครับ
อืม
ที่ท่านจะแสดงความเห็นหรือไม่แสดงความเห็นหรือจะแสดงความยินดีหรือไม่อย่างไรก็ได้นะครับ
ครับ อืม
อันนี้เราคงไปบังคับท่านไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าโดยสปิริตทางการเมืองนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เมื่อจบการเลือกตั้งนะครับบรรดาผู้แข่งขันนะครับทางการเมืองกันหรือว่าพรรคการเมืองก็อาจจะแสดงความยินดีกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเรียกว่าสปิริตทางการเมืองแต่ว่าเราคงไม่สามารถจะไป
อืม อืม
กะเกณฑ์นะครับหรือว่าไปบังคับให้ท่านใดจะต้องแสดงความเห็นหรืออะไรต่างๆอันนี้ผมว่าก็เป็นสิทธิ์ของของแต่ละท่านนะครับในระบอบประชาธิปไตยครับ
อืม ครับอาจารย์ฮะเรื่องเรื่องของหลายคนมองว่าในห้วงของกรอบเวลาที่อยู่ระหว่างที่กกตดำเนินการในกรอบหกสิบวันเนี่ยแต่ว่ามันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยหลายคนมองว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุไหมอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ครับ ครับ
กับกับว่าที่รัฐบาลใหม่ไหมอาจารย์มองยังไงฮะ
มันก็ยังมีตัวแปรนะครับอีกหลายประการเลยนะฮะที่จะส่งผลนะครับต่อการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะอย่างเช่นประการแรกก็คือการประกาศรับรองผลนะครับของกกตนะหรือคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับที่เป็นทางการนะคือตอนนี้ประกาศผลทางการแต่ยังไม่รับรอง นะก็ปรากฏว่าสสอนาคตใหม่ก็หายไปที่เองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรับรองเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่เปลี่ยนไหมและส่งผลต่อสมการการเมืองอย่างไรนะหรือแม้กระทั่งคดีหุ้นสื่อนะครับของคุณพิธาซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของก้าวไกลนะครับจะจบลงอย่างไรนะจะจบที่กกตไหมหรือต้องไปศาลรัฐธรรมนูญนะจะจบก่อนจบหลังนะครับการโหวตเลือกนายกนะฮะหรือประการที่สองนะครับก็คือเรื่องของการเมืองในแต่ละมุ้งนะครับคือวันนี้เนี่ย ในรัฐบาลแปดพรรคเนี่ยอาจจะมีการเคลียร์ นะในระดับของพรรคเนี่ยเรียบร้อยนะครับแต่ว่าในระดับมุ้งเนี่ยผมว่าก็ไม่ง่ายนักนะครับเพราะว่าโจทย์ในระดับมุ้งเนี่ย มันก็ซับซ้อนนะฮะเพราะแต่ละมุ้งก็มีจุดยืนทางการเมืองแล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมืองที่ต่างกันไปนะครับ และในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสถ้าเคลียร์ระดับมุ้งไม่ลงตัวเนี่ยเราอาจจะเห็นการฟรีโหวต
อืม
นะเกิดขึ้นนะครับในกระบวนการของการ เลือกนายกรัฐมนตรีก็ได้นะครับแล้วก็ประการที่สามก็คือเรื่องบทบาทสว
อืม
นะทั้งบทบาทในเรื่องของการสนับสนุนไม่สนับสนุนคุณพิธานะเป็นนายกนะหรือรวมไปถึงบรรดาข้อเสนอเหล่านี้ที่ออกมาจากสวเป็นลำดับนะครับอย่างเช่นเรื่องรัฐบาลแห่งชาติ
อืม อืม
นะหรือหลังจากนี้จะมีข้อเสนออะไรที่เกิดขึ้นตามมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็มีปัจจัยผกผันอีกหลายประการเลยครับในการจัดตั้งรัฐบาลตรงนี้ครับ
ครับอาจารย์ฮะเรื่องของย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องเรื่องของรัฐบาลแห่งชาติเป็นไปได้ไหมว่าเหมือนพยายามโยนหินถามทางว่าถ้าสมมติว่าเออเป็นไปตามที่ที่เราเสนอเราก็จะจะช่วยคุณ
ครับ ผมว่าไม่ครับเราไม่ได้จะช่วยอะไรหรอกครับถ้ามีการพูดถึงรัฐบาลแห่งชาตินั่นก็คือการไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนะฮะผมว่าอันนี้ก็คือความชัดเจนที่สุดนะครับแล้วก็จะมีกลไกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ที่พยายามสร้างเงื่อนไขให้มันเข้าไปสู่ การเกิดรัฐบาลแห่งชาติได้ได้นะครับ
อืม อืมเอาละเอาละครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับยินดีครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับก็ ก็เป็นมุมมองนะครับของสอง อาจารย์นะครับจากสองมหาวิทยาลัยนะครับกับคำว่ารัฐบาลแห่งชาติที่เกิดขึ้นมาในช่วงวันสองวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ ฟังติดตามแล้วก็พิจารณากันเองนะครับเพราะว่าเราพยายามนำแนวคิดนำ ข้อมูลออกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วก็อยู่ที่คุณผู้ชมนะครับจะตัดสินใจยังไงแล้วจริงๆเนี่ยคือ ข้อมูลทุกอย่างคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะครับเพราะว่าสื่อสมัยนี้นะครับออนไลน์เนี่ย วินาทีต่อวินาทีนะครับคุณผู้ชมก็เลือกเสพนะครับแล้วก็วิเคราะห์เอาแล้วก็ประมวลกันเอาว่า การเมืองไทยเป็นแบบไหนนะครับแต่ว่าข้อมูลจากอาจารย์ทั้งสองท่านก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็วิเคราะห์ตัดสินใจกันตอบให้เคลียร์วันนี้ตอบให้เคลียร์ในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ